สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sport Comment กันอีกครั้ง ในคลิปวิดีโอนี้เราก็จะมาฟังความคิดเห็นของแฟนๆฟุตบอลชาวอินโดนีเซียกัน ก่อนเกมที่จะเจอกับทีมชาติไทย ในศึกฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบที่ 2 ของกลุ่ม G ในนัดที่ 6 เรามาฟังความคิดเห็นของชาวอินโดนีเซียกันดีกว่าว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมรับฟังกันได้เลย ซึ่งคอมเมนต์แรกก็มาบอกว่าอินโดนีเซียปะทะไทยเปรียบเสมือนฝูงนกเจอกับฝูงช้างเลย ฮ่าฮ่า และก็มีคนมาตอบว่าประเทศไทยอาจจะถูกหยุดโดยอินโดนีเซียก็เป็นได้นะ และก็มีคนมาคอมเมนต์ต่ออีกว่าไทยแลนด์ 0 อินโดนีเซีย 1 เวียดนาม 1 อินโดนีเซีย 2 UAE 0 อินโดนีเซีย 2 ความคิดเห็นที่ 2 แม้ว่ามันจะเป็นงานยากแต่เราก็ต้องทำให้ดีที่สุด ความคิดเห็นที่ 3 ฉันแน่ใจว่าอินโดนีเซียทำมันได้ พระเจ้าอวยพร ความคิดเห็นที่ 4 เมื่อวันก่อนฉันคาดการไว้ว่าไทยจะแพ้โอมาน และตอนนี้ฉันก็จะคาดการไว้ว่าเราจะชนะไทยได้ 3-1 คำพยากรณ์หมอผีไม่เคยพลาด ฮ่าฮ่า ความคิดเห็นที่ 5 แพ้หรือชนะฉันก็จะเชียร์อินโดนีเซียต่อไป ความคิดเห็นที่ 6 เมื่อไหร่ทีมชาติจะได้ฉลองเหมือนยุคเก่าๆบ้างนะ ความคิดเห็นที่ 7 คำอธิษฐานและการสนับสนุนของเราพร้อมกับความลำบากของเหล่านักเตะ ความคิดเห็นที่ 8 ฉันภาวนาให้เราชนะ ความคิดเห็นที่ 9 ในนามของพระเจ้าฉันขอให้เราชนะไทยแลนด์ ความคิดเห็นที่ 10 ชนะหรือแพ้เป็นเรื่องปกติ แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือการสนับสนุนของคนในชาติ ความคิดเห็นที่ 11 ขอให้คำว่าไม่มีความหวังหายไปอย่างน้อยก็ชนะทุกเกม และความคิดเห็นที่ 12 สกอร์ 2-1 อินโดนีเซียต้องชนะ ความคิดเห็นที่ 13 พิชิตไทย 4-2 หรือ 3-1 แค่นี้ฉันก็ฟินแล้ว ฮ่าฮ่า และความคิดเห็นที่ 14 ก็มาบอกว่าสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ในการพิชิตไทยแลนด์ ความคิดเห็นที่ 15 อย่าแพ้ต่อไปอีกได้ไหม ครั้งหนึ่งพวกเราเคยรับชมอย่างมีความสุขมาก ความคิดเห็นที่ 16 ผลจะเป็นยังไงก็ตาม จงรักษาจิตวิญญาณของพวกคุณไว้ ความคิดเห็นที่ 17 ทำให้ดีที่สุด พญาครุฑผู้กล้าหาญ ความคิดเห็นที่ 18 สิ่งที่สำคัญที่สุดคืออย่าแพ้ก็พอแล้ว ฮ่าฮ่า ความคิดเห็นที่ 19 หวังว่าผลจะออกมาเป็นบวกสำหรับทีมชาติของพวกเรา และความคิดเห็นสุดท้าย ฉันจะรับชมด้วยความสนุกไม่ว่าผลจะเป็นอย่างไรก็ตาม และนี่ก็คือความคิดเห็นเพียงบางส่วนของแฟนฟุตบอลชาวอินโดนีเซียที่มาคอมเมนต์กันในเพจ PSSI เพื่อนๆสามารถเข้าไปอ่านเพิ่มเติมได้ในลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Sport Comment ด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ